สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟนะครับที่ออมมอเตอร์สปอร์ตคาวาซากินะครับวันนี้นะครับเซลล์กอล์ฟพามาชม KLX สองสามศูนย์ เอส อี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เอส อี Non เอ บี เอส นะครับก็คือรุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส นะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดปิดให้มันยากนะครับจบที่ตัวนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ ราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ ดาวได้นะครับผ่อนได้ผ่อนเดือนละนะครับ สามพันสี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับจ่ายดาวนะครับหักส่วนลด สี่พัน บาทนะครับเหลือเงินดาวจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเดือนละ สามพันสี่สิบเอ็ด บาทนะครับตัวนี้นะครับทางร้านเราเนี่ยครับมีโปรนะครับแถมท่อแต่งนะครับมีโปรจัดท่อแต่งให้ฟรีนะครับก็คือท่อตัวนี้นะฮะแถมท่อแต่งให้ฟรีเลยแล้วก็ส่วนที่เห็นนะครับก็คือหน้ากากหน้าหน้ากากหน้าตัวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับจากตัวเดิมที่มีเรือนไมล์นะครับตัวเดิมมันจะมีเรือนไมล์นะครับแล้วก็ เป็นหน้ากากที่มีไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้เราก็เปลี่ยนใส่ป้ายเบอร์ของ สองสามศูนย์ อาร์ นะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับเข้าทรงนะครับแนบชิดติดกระบอกโช้คหน้าเลยนะครับดูร้านเราทำนะครับสวยงามเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับไม่มีสายไฟเลยนะครับสายไฟเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีทำเพิ่มก็คือโครงยึดขาจับหน้ากากตัวบนกับตัวล่างนะครับทำใส่ใหม่ตัวนี้นะครับที่เห็นนะครับแฮนด์นะครับมันสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าตุ๊กตานะครับตัวนี้ก็เป็นตุ๊กตาอ่าเป็นตุ๊กตาเดิมจากโรงงานนะครับแต่ว่ามันจะเป็นตุ๊กตาที่ยกสูงขึ้นนะครับอ่าตุ๊กตามันยกสูงขึ้นนะครับแล้วก็แฮนด์แต่งนะครับ Pro Taper นะครับยกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับทำให้นะครับอ่า position นะครับท่านั่งเนี่ยมันจะต่างจากตัวเดิมนะครับที่จะก้มนิดนึงนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะอ่านั่งขี่สบายนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามามองมิติของตัวรถก็ประมาณนี้นะครับนั่งขี่สบายยืนขับไม่ต้องก้มนะครับสำหรับคนที่มีส่วนสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นเนี่ยถ้าเป็นแฮนด์เดิมนะครับมันค่อนข้างที่จะก้มลงนิดนึงนะครับแต่ถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นั่งขับก็สบายนะครับยืนขับก็สบายนะครับคนที่ส่วนสูงที่สูงขึ้นนะครับ จากปกตินะครับเป็นคนที่แบบรูปร่างใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะขับสบายนะครับเพราะว่าแฮนด์มันยกสูงขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้มีเพิ่มแฮนด์เพิ่มแฮนด์ประมาณพันนิดๆนะครับ เปลี่ยนแฮนด์ใหม่นะครับป้ายเบอร์นะครับใส่ใหม่เรียบร้อยแล้วป้ายเบอร์ก็ไม่แพงนะครับอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับพร้อมติดตั้งนะครับแล้วก็ท่อนะครับท่ออันนี้เราฟรีให้แล้วก็มีใส่เพิ่มก็คือเป็นบังโคลนท้ายตัวในของ สองสามศูนย์ อาร์ นะครับที่มันจะครอบเฟรมตัวนี้นะครับตัวเดิมเนี่ยมันจะมีบังโคลนหลังลงมาแบบนี้นะครับ เราก็ถอดออกนะครับถอดบังโคลนหลังออกแล้วก็เปลี่ยนบังโคลนหลังตัวในใหม่ถ้าเป็นของรุ่นมันจริงๆนะครับมันจะมีพลาสติกสั้นแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีหูหูที่จับจับตัวท้ายเดิมนะครับอันนี้เราก็มีตัดแต่งนะครับเพิ่มเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้ใส่บังโคลนตัวนี้ได้นะครับบังโคลนตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับปิด ปิดเฟรมรถด้านหลังนะครับชุดแต่งคันนี้เพิ่มเติมเล็กน้อยครับนะครับจากที่ทางร้านแถมให้ก็คือเพิ่มจากท่อก็มีแค่ตัวบังโคลนท้ายนะครับ หน้ากากตัวหน้านะครับแล้วก็แฮนด์บาร์ถ้าเบ็ดเสร็จเนี่ยคันนี้จ่ายเพิ่มนะข้างหลังไม่ถึงพันประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับแฮนด์อีกนะครับพันกว่าบาทชุดแต่งคันนี้นะครับลูกค้าจ่ายเฉพาะชุดแต่งเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับก็คือได้ทรงนี้นะครับก็เราแถมให้ฟรีโปรโมชั่นนะครับท่านใดนะครับโปรโมชั่นนะครับตารางดาวตารางผ่อนนะครับหรือว่าราคาชุดแต่งนะครับจัดหนักๆให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับทักมาคุยกันได้นะครับแอดไลน์มาที่เซลล์กอล์ฟอ่าหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง สี่ หก ห้า หก เก้า ศูนย์นะครับอ่าหรือแอดไลน์นะครับแอดไลน์กับโทรเบอร์มานะครับลูกค้าก็จะได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับบริการจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับสวยงามมากครับคันนี้อ่ารีวิวคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวสวยๆนะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟจะมาถ่าย รีวิวให้รับชมกันอีกนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ